ข่าวแรกของเรามาเริ่มกันที่ดราม่าร้อนในวงการเพลงกันก่อนเลยนะคะ เมื่อแรปเปอร์หนุ่มอิลสลิกค่ะ ได้พูดพาดพิงถึงนักร้องสายวิ่งนะคะ บอกเลยว่างานนี้นะคะ ก็กลายเป็นดราม่ายาวเลยทีเดียวค่ะ กลายเป็นดราม่ายาวเลยนะคะของแรปเปอร์หนุ่มอิลสลิกค่ะ หลังได้ยกเลิกงานคอนเสิร์ตที่ร้านแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีนะคะ โดยให้เหตุผลว่าทางร้านเนี่ยจัดเตรียมอุปกรณ์ให้ไม่พร้อม แล้วก็โดนทีมงานในร้านใช้คำพูดเหยียดหยามค่ะ แล้วก็มีพาดพิงว่าศิลปินคนอื่นเนี่ยยังเล่นได้เลยทำให้เขารู้สึกไม่พอใจนะคะ หยิบเรื่องนี้มาพูดอีกครั้งบนเวทีอีกร้านเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะซึ่งก็มีการไปพาดพิงถึงร็อกเกอร์นักวิ่งด้วยนะคะ จนกลายเป็นดราม่าร้อนในวงการเพลงขึ้นมา ล่าสุดค่ะทาง Facebook ของอิลสลิกก็ได้โพสต์ชี้แจงเรื่องนี้นะคะ โดยยืนยันว่าไม่ใช่การแซะค่ะ อาจจะเป็นเพราะการพูดด้วยสไตล์การแรปเนี่ยใช้ประโยคที่ค่อนข้างกระชับรุนแรง มีคำหยาบแล้วก็ตรงไปตรงมานะคะทำให้อาจจะตีความได้เช่นนั้นส่วนข้อความที่พูดว่าคนที่เล่นในสถานการณ์เช่นนั้นได้เนี่ยคือคนที่ทรยศต่อคนฟัง เพราะว่าเห็นแก่ตัวเองและเงิน เขาไม่ได้หมายถึงคนอื่นนะคะ แต่ว่าหมายถึงตัวเองค่ะ พร้อมขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น เจ้าตัวก็รู้สึกเสียใจค่ะ น้อมรับทุกความคิดเห็น แล้วก็จะทำทุกวิถีทางไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีกค่ะ มาต่อกันที่นักร้องหนุ่มตั้มวราวุธนะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดเลยค่ะ หลังเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อวานนี้ที่เจ้าตัวเนี่ยโดนรถอีกคันปาดไปปาดมาพยายามจี้ท้ายรถบนทางด่วนนะคะ ซึ่งหนุ่มตั้มก็วอนคู่กรณีเลยค่ะ บอกว่าออกมาเคลียร์กัน ตัวเขานั้นพร้อมจะขอโทษถ้าหากผิดจริงค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้นะคะ นักร้องและก็นักแสดงหนุ่มตั้มวราวุธเนี่ยเจอรถยนต์คันหนึ่งขับปาดหน้าค่ะ แล้วก็พยายามจี้ท้ายรถ ขณะที่ขับอยู่บนทางด่วน พอตำรวจมารถคู่กรณีก็ขับหนีไปเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้มีการเคลียร์ใดๆ โดยตั้มก็ได้ไลฟ์ผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวค่ะ ยอมรับว่าตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พร้อมวอนคู่กรณีด้วยนะคะ หากเห็นคลิปนี้ให้ติดต่อเข้ามาเคลียร์หน่อย ซึ่งเขาเนี่ยพร้อมจะขอโทษหากทำผิดจริงโดยความคืบหน้าล่าสุดนะคะตำรวจก็ได้ภาพบนทางด่วนมาแล้ว แล้วก็ทางเจ้าของรถเนี่ยจะเข้ามาสอบปากคำเป็นพยานค่ะ เนื่องจากผู้ใช้รถเป็นอดีตน้องเขย
คือถ้าเกิดว่าพี่คนคู่กรณีผมมาที่ดูอยู่เขาเห็นคลิปนี้ผมให้เขาแจ้งผมมาเลยหรือให้เขาส่งคลิปหน้ารถเขามาเลยว่าผมไปขับรถหรือทำอะไรไม่ดีหรือทำให้เขาผิดใจผมจะขอโทษเขาถ้าผมผิดถ้ามันเกิดอุบัติเหตุที่ว่าผมก็ไม่ได้ระวังหรือผมแบบวืดไปวิดมาอะไรเงี้ยพี่เอากล้องหน้ารถพี่มาเปิดให้ผมดูผมจะขอโทษแต่อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมทำอะไรผิด
มาต่อกันที่นางเอกสาวบัวนลินทิพย์นะคะ ที่ยอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ยหัวใจกำลังเป็นสีชมพูเลยค่ะ เพราะว่ากำลังซุ่มคุยอยู่กับหนุ่มคนหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมจะเปิดตัวค่ะ Lucky in Game Lucky in Love สุดๆเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากนางเอกสาวบัวนลินทิพย์เป็นนักแสดงอิสระได้ไม่นานค่ะ คิวงานนี่ก็ยาวไปข้ามปีแล้วนะคะ แถมเร็วๆนี้ก็จะมีผลงานกับทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า ด้วยค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวออกมายอมรับนะว่าไม่โสดแล้ว พร้อมบอกว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับหนุ่มคนหนึ่งมาได้สักพักนะคะ แต่ว่ายังไม่พร้อมจะเปิดตัวค่ะ
ถามว่ามีคนคุยไหมก็มีคนคุยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบว่าเปิดตัวเป็นแฟนหรืออะไรก็คือศึกษากันไปก่อน ก็คือเป็นเพื่อนกันไปก่อน ถ้าสมมติว่าบัวมั่นใจแล้วว่าโอเค แบบคนนี้จะเป็นแฟนเราก็ไม่ปิดอยู่แล้วบัวให้ความสำคัญกับความรัก คือการที่เราจะแบบคบใครบัวมองถึงอนาคตข้างหน้าบัวไม่อยากให้รู้สึกว่าการเปิดตัวเป็นแฟนหรือแค่เริ่มคุยกับคนคนนึงแล้วเราเปิดตัวเลย โดยที่เรายังไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะใช่หรือไม่ใช่อะบัวยังไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
ส่วนคู่นี้นะคะหลายคนก็เชียร์ว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ไหมเพราะว่าก็คบกันมาได้สักพักแล้วค่ะสำหรับหนุ่มกอล์ฟพิชยะกับแฟนสาวนอกวงการนะคะหลายคนเข้าใจผิดค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการโพสต์รูปที่ฝ่ายสาวเนี่ยสวมชุดแต่งงานแล้วก็มีการโพสต์เหมือนประกาศข่าวดียังไงอย่างนั้นล่าสุดหนุ่มกอล์ฟบอกเลยนะคะว่ายังไม่พร้อมแต่งค่ะ ทำเอาหลายคนเนี่ยไปแสดงความยินดีเกอร์เลยค่ะหลังหนุ่มก๊อฟพิชยะเนี่ยลงภาพแฟนสาวนอกวงการชาวรัสเซียแอนนี่สวมชุดเจ้าสาวนะคะแถมยังลงภาพแบบจุ๊บแก้มสุดหวานรูปนี้เลยกับแคปชั่นประกาศข่าวดีล่าสุดนะคะหนุ่มก๊อฟก็ออกมาเคลียร์เลยบอกแบบขำๆค่ะว่ายังไม่มีข่าวดีจ้าคือลงรูปคู่แฟนบ้างเพราะว่าลงรูปคู่เพื่อนสนิทอย่างโฟสกลรัตน์บ่อยมากกลัวคนจะเข้าใจผิดนะคะแต่พอถามว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีเจ้าตัวก็ปฏิเสธทันทีค่ะบอกว่ายังไม่พร้อมขอเก็บเงินก่อนค่ะ
ยังครับยังไม่มีบอกแล้วไงว่าว่าแกงเล่นรูปยังไม่มีคุกเข่าใส่แหวนเลยไม่ได้ขอเพราะแบบแซวเล่นๆแซวเล่นๆช่วงหลังๆคือก็ไม่ไม่ค่อยได้ลงรูปคู่กับแอนนี่อะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าอยากลงรูปคู่กับเขาบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าลงแต่กับโฟเพราะว่าช่วงนี้ไปถ่ายกอล์ฟโฟบ่อยเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดเวลาคนขอแต่งงานมีแต่คนแบบเวอร์วังอ่ะเวลาขอแต่งงานเรานี่ก็คิดหนักเลยเวลาเราจะอะไรเงี้ยครับก็คิดไม่ออกก็เลยไม่ขอก่อนเนี้ยเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนไม่เห็นเหรอช่วงนี้ไลฟ์ขายของในใน Facebook นะครับผม
ปิดท้ายวันนี้นะคะเชื่อว่าคนไทยไม่ว่าจะเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็คงจะชอบเครื่องดื่มเย็นๆใส่น้ำแข็งกันใช่ไหมล่ะคะจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถทำน้ำแข็งได้เองที่บ้านค่ะวันนี้ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งมีมาฝากกันด้วยไปดูกันเลยค่ะ
โอ้โห ช่วงนี้อากาศบ้านเราครับ ทั้งร้อนและร้อนมากครับ แต่จะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าเกิดเรามีเครื่องทำน้ำแข็งติดบ้านเอาไว้ครับ อยากจะทำน้ำแข็งตอนไหนก็ทำได้เองที่สำคัญสะอาดและมั่นใจครับผม แล้ววันนี้นะครับเรามีเครื่องทำน้ำแข็งนะครับ Smart Tech รุ่น ซี เอส ซี เอ็ม ไอ เอ็ม หนึ่งสอง เอ ศูนย์ หนึ่ง สินค้าดีๆจาก ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งมาฝากกันเช่นเคยครับ นี่แหละฮะสำหรับเจ้าเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องนี้นะครับ การใช้งานง่ายมากๆ รอเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้นคุณก็จะได้น้ำแข็งที่สะอาดแล้วก็มั่นใจ ผมอยากจะเพิ่มความสบายใจความมั่นใจ เราขอรับประกันสินค้าหลังการขายอีก หนึ่ง ปีเต็มๆไปเลยครับนี่ฮะและพิเศษสุดนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับราคาปกติ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่วันนี้เราไม่ขายครับเราขายเพียงแค่ สามพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเดี๋ยวก่อนผมบอกแบบนี้ครับว่าเราจะส่งให้คุณฟรีถึงบ้านย้ำนะครับส่งฟรีถึงบ้านรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ